ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเดี่ยวเกี่ยวซิ่งครับ นี่พามาดูเจ้าดำมีปัญหาอีกรอบครับนี่ นี่ครับได้ขัดทำสีใหม่ครับ ไม่ลงตัวครับเหมือนที่ผมพูดตอนแรกครับ นี่ ทางอูยอมทุกอย่างเลยครับนี่ โอ้หัวจะปวด นี่ เมื่อวานช่างก็ขัดแล้วครับนี่ รอยขัดครับ นี่เป็นขาวๆนี่กระดาษทรายขัดนะครับนี่ครับ นี่ขัดทำสีใหม่ นี่ถ้าติดต่อกันได้ครับคงไม่มีปัญหาขนาดนี้แล้วครับ ไอ้ก่อนทำก็คุยกันซะดิบดี ส่งเงินตามมาเรื่อยๆไม่ไม่ได้สักบาท ไอ้ตอนจะทำสีก็โทรแล้วโทรอีกก็ไม่ยอมรับสาย แล้วจะมาให้เรารับผิดชอบค่าสีค่าช่างทำสีอีกครับอืม โอ้คนแบบนี้ก็มีด้วยเนาะ ดูครับ ไม่รู้ตาไปคุยกันยังไงครับนี่ เขาเพิ่มให้ไหมนี่ค่าสี
ห้าพัน
โอ้
ค่าแรงก็ไม่ได้ค่าสีก็ไม่พอ
ค่าแรงก็ไม่ได้ค่าสีก็จะไม่พอครับ เพิ่มให้ห้าพัน ทำยังไงได้ครับรถมันเสร็จไปแล้วอ่ะ
เออทางอูไม่อยากจะเรื่องมากก็เลยยอม
เออทางอูก็ไม่อยากจะจอดครับเงินเป็นแสนกว่าบาทนี่ เพราะว่าอูเราก็ไม่ใช่อูใหญ่นะครับต้องเอาเงินมาหมุนทำคันอื่นต่อ แต่จอดไว้ไม่ขายก็ ก็นี่แหละครับเงินมันอยู่เป็นแสนกว่าบาทแล้ว ก็ต้องยอมครับ ยอมทำใจ
ยอมยอมยอมขาดหลายๆอย่าง
ยอมขาดหลายๆอย่างครับกำไรก็ไม่ได้ทุนก็จะหายไปอีก โอ้เป็นบทเรียนเลยครับคราวนี้
ฝากเตือนเพื่อนเพื่อนอูด้วยกันทุก
เออก็นั่นแหละ
ทุกคน
อยากฝากเตือนคนซื้อขายรถครับ สัญญาใจครับยาก เป็นสัญญาลายลักษณ์อักษรดีกว่าครับ เผื่อมีปัญหากันแบบนี้ครับ คุยกันยากครับกว่าจะลงตัว เอาแง่เอางอนเอานู่นเอานี่มาอ้างตลอดเลยครับนี่ ก็เลยโอ้ทางอู่ขี้เกียจไม่อยากมีปัญหาครับ ก็เลยเออให้มันจบจบให้เขาเพิ่มมาอีกห้าพันค่าสี ค่าแรงก็ไม่ได้ครับช่างเขาเรียกเอาห้าพันครับนี่ ค่าทำสี ขอแต่ค่าสีสีห้าพันยังจะไม่ได้เลยครับสี นี่ เขาเจ้าของเขาอยากได้สีฟ้าครับ นี่สีฟ้าเหมือนไอ้ข้างหน้านี่ ตอนนั้นถ้าติดต่อกันได้ครับคงไม่มีปัญหาขนาดนี้แล้วครับ โทรแล้วโทรอีกครับ นี่ วางเครื่องเรียบร้อยครับ
นะฝากเตือนเป็นคติเตือนใจ
อืมฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์เลยครับนี่
สำหรับเพื่อนๆที่เปิดอู่
คนเอ อ ว่าใครซื้อขายรถครับ สัญญาลมปากนี่เชื่อใจกันไม่ได้เลย ไปไปมามาทางอู่มีแต่เสียหายครับ พอเขาพูดมาครับมีแต่เราผิดหมดแล้วครับ เขาไม่ได้ผิดนะครับ แต่ตอนก่อนจะทำเนี่ยโอ้ เดี๋ยวเงินมีอะไรขาดเหลือเออซื้อเหล็กซื้ออะไรโทรมาบอกนะ เดี๋ยวจะโอนเงินไปให้
ซื้อกระบอกดำได้โทรไปบอก
เออเดี๋ยวตอน
แต่ไม่ได้สักบาท
ขึ้น เออ <laughs> ตอนซื้อก็บอกดำก็เออซื้อเท่าไรหมดเท่าไรก็เดี๋ยวโทรบอกนะ เงียบกริบครับ โอ้คนเราอย่างนี้ก็มีด้วย นี่นะครับฝากเป็นอุทาหรณ์เลยครับ หรือว่าตรงนี้ คนซื้อขายรถน่าจะเคยเจอนะครับคนแบบนี้นี่ โอ้ เอาข้ออ้างมาอ้างสารพัดเลยครับ นี่ ยอมครับเพราะว่ารถมัน เสร็จแล้วเนาะ ขาดทุน ก็ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่า เราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังครับมาสร้างคันใหม่ จอดไว้ ก็ต้องทำทีละคันขายทีละคันครับนี่ เห็นแต่สั่งจองเราก็ดีใจจน อุตส่าห์สั่งจองตั้งแต่ซื้อคันซีมา โอ้บทจะเล่นเรานี่หนัก นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูสีที่เขาอยากได้นะครับนี่ เขาอยากได้สีประมาณนี้ครับนี่สีแบบนี้ครับ ตอนแรกถ้ามาบอกแต่แรกครับจบ นี่ น่าจะไม่มีปัญหากันแล้วครับ ถ้าคุยกันได้อันนี้ติดต่อกันไม่ได้เลย นี่ครับเขาอยากได้สีแบบนี้ ถ้าอยากได้สีแบบนี้ก็คุยกันคำเดียวก็จบแล้วครับ ไม่ต้องมีปัญหากันยืดเยื้อนี่ต้องมาขัดทำสีใหม่อีก ใช้เวลาอีกประมาณหลายวันแล้วนะตาเนาะ
หลายวันแหละอาทิตย์หนึ่งไป
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับนี่ตีไปอาทิตย์หนึ่งเลย สภาพโดยรวมก็สมบูรณ์ครับสวยงามครับดำกระบอกดำก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ ถ้าไม่ติดมีปัญหากันก็น่าจะออกแต่วันที่สิบห้านะครับมา โอ้ ตายแบบนี้ เจออีกสักสองเจ้าเรียบร้อย ลูกค้าแบบนี้
เจริญเถอะประเทศไทย
โอ้เจริญเลยตาบอกเจ้าของอู่บอกเจริญเถอะประเทศไทยถ้าแบบนี้นี่ โอ้ ตายแล้วครับ อยากได้อะไรก็หามาให้จนหมดครับดูนี่ธรรมดาอู่จะใส่แค่กระทะล้อสิบห้าให้ครับ โอ้วิ่งหาหลายที่เลยครับนี่ กระทะล้อสิบหกมาหน้าหลังเลยครับ อยากได้อะไรเราก็เปลี่ยนให้ อยากได้แบบไหนเราก็ทำให้ โอ้ย แต่มาเกิดปัญหาแบบนี้ครับ ยากเลย ต้องทำใจครับ เป็นบทเรียนราคาแพงเลยครับนี่ คนเราไม่ใช่ว่าเจอหน้ากันเออ ยากครับ อืม ฝากไว้ครับ ซื้อขายรถครับ ถึงจะรู้จักกันขนาดไหนก็แล้วแต่ครับ พอบทจะแขวะก็แป๊บเดียว มีปัญหากันแป๊บเดียวเองครับ นี่ ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ